ก็ map Dungeon Hero นะครับผม ซึ่งแบบนี้ผมลองเล่นมาแล้วก็สนุกเอาเรื่องเลยนะ แต่ก็ไม่ได้เล่นบ่อยแล้วขนาดนั้นก็แค่ลองเล่นดูเฉยๆนะผมโห ไม่อะ มีสัตว์ด้วย เราไปหาสัตว์ก่อนเพราะเกมนี้มีสัตว์นะตอนที่ผมเคยเล่นมานะ อ่าอันนี้ไม่รู้ Buy skill ไปดูสิ นี่ไง ฮึบ มันใช้อันนี้เว้ยเรามีสี่สิบแต่ยังไม่ซื้อแล้วกันเราลองเล่นก่อน Sell item อันนี้ก็ไม่รู้ เดี๋ยวค่อยไปลองดูอีกทีเนาะเล่นเกมมันเล่นไง ฮึบ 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 มันเหมือนเป็นการสร้างห้องเลยนะเกมนี้ อืม ตรงไหนนะนี่ไง นี่ เอาเป็นโหมดนี่ละกัน ดีเนี่ย แล้วก็แค่รอเว้ย แล้วว่ารอจะมีคนเข้าไหมสองแล้วอ๋อ อ่ะ เออสองเหรอ สองคน ทำไมเขาไม่ให้เวลานานวะเฮ้ย เวลาคนมันแบบอยากจะเล่นแล้วเล่นไม่ทันนะ อ้าวเพื่อน นี่สตาร์เจ็ด อยู่เปล่าเพื่อนแล้ว ยังมีชีวิตอยู่ป่ะเนี่ยเพื่อน ไป เพื่อน เพื่อนอยู่ใช่ไหม โอ้โอ้ยมันโหดเอาเรื่องโอ้ โอ้กอบลินโอ้ อ่าตายแล้วเพื่อนอะโลเพื่อนมีชีวิตอยู่หรือเปล่า เอฟเลยนี่แน่ มันมีกด skill ด้วย ก็ต้องกดมั่วๆแหละ โอ้ยจะตุยเอาเนว หนีก่อนหนีกันเพื่อน จะตุย โหมันตามมาด้วยว่ะ นี่นี่แน่ไอ้ยะ รอเลือดฮิว โอ้มันนี่ได้ไงอ่ะนี่แน่อุ้ยอุ้ยหมาเอ้ยหมีอะไรหมาน่ะ Goblin Archer มานี่แน่นี่แน่คิวตีเลยเออจ้าเออโดน เออ นี่แน่ไอ้เอ้ยอึบอึบอ้าวไม่อึบ ฟึบ ฟึบเฮ้ยมัน มาตะยิงฉันนี่แน่โอ้ไม่ตาย งั้นเอฟเอ้ยอาไอ้แน่โอ้โคตรเบา ท่าที่ไรประโยชน์สุดๆเลย ตายเรียบร้อย โอ้โห นี่ไง ใช้ skill E ก่อนนี่ละกันอาสิโอ้ โอ้หมีเลเวลห้านี่เนี่ยเออเออ ฮึบ ตายเรียบร้อย สู้ต่ออ่ะ อู้โดนลุมโดนลุมไม่เป็นไร อย่าโซนโดนรู้ไม่เป็นไรดีแน่ หลบเลยแล้วตายซะ โอ้ยมีสะพานข้ามด้วยแม่น้ำลมซึบ โลเพื่อน ฮัลโหล เพื่อนยังอยู่ปะเนี่ยอยู่ใช่ไหม โล ลองเชิงดาบบอกเออตกแอะ เอา อ๋อ นะอ๋อ ไง เออ ฮึบฮึบ เพื่อนสู้คนเดียวไหวเปล่าโอ้โอเคเพื่อนไหวนี่ไง ใช้คิวให้หมดไอ้แน่ โอ้เพื่อนระวังตายนะเดี๋ยวเราก็จะตายเหมือนกันไม่เราไม่ตาย โว้ สู้เยอะสุดๆไปเลย นี่เนี่ยฆ่าหมาก่อน เอออ้าว มันตีนู่นน่ะ ตายซะ อย่า นี่แน่เฮ้ยเพื่อนนี่ อาเลยไอ้แน่อ้าวไปแล้วเพื่อน ออกไปเร็ว โลเพื่อน เออจะเป็นยังไง โอ้มือสองเฮ้ยเพื่อนอยู่ปะเนี่ย เฮ้ยโล ยังอยู่ไหมเนี่ย โล คนเดียวแล้วเหรอเนี่ยเออ ไปก็ได้ เนี่ย ไม่ง้อหรอกเย่ ไม่มาจริงนะ ไปเด้อ อู้นี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่เนี่ยโอ้โอ้ย โอ้ไม่เคยสู้บอสเลยดิเอ้ยเคยสู้บอสแค่ด่าน easy โอ้ย อ้าวแล้วเพื่อน เออเพื่อนยังอยู่ไหมถ้าเพื่อนอยู่ก็เออเพื่อนเดินมาแล้วเออ โอ้เลือดบอสเยอะจัดเออเออระวังเออตกนี่ไอหมา ไอหมาตายซะ เพื่อนระวังนะ นี่แน่ รวมพลังให้หมดฮึบ ฮึบชึบเฮ้ยมันก็จะกระโดดตื้อ กระจอกจริงๆเลยไม่โดนสักนัดเอ้ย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 อันนี้อันนี้ดีเอ้ย มาลุมฉันแล้วมาลุมฉันแล้วเอ้ยมันสู้ฉันแล้วเอ้ย นี่แน่เอ้ยเอ้ยเอ้ย จะตายแล้วตายซะ เพื่อนรอหิวเลือดเหรอโอ้ดีจริงเพื่อน ฮึบหืม อ๋อ เพื่อนมารับรางวัลกับเราเร็วอ้าว ฮึบฮึบ โอ้ยังมีต่ออีกเหรอ โอ้ยตี โอ้ย มีกอบลินนี่หว่าลืม ยังไม่จบแล้วเนี่ยโอ้นานจริง เฮ้ยมันจะตาย ไอ้เพื่อนอยู่เนี่ยเพื่อนฮัลโหล เพื่อนอยู่หรือเปล่า เพื่อนไม่อยากสู้เหรอเอ้ย จะตุยแล้วเนี่ย เพื่อนลงมาแล้วเพื่อนลงมาแล้ว ขนาดเล่นสองคนแล้วเนี่ยนี่แน่ F อัดเลยปิ้วเอ้ยเอ้ย F เอ้ย E ดินี่ไงไม่ตายโอ้ดีนี่ไงไอ้กอบลินโอ้เหลือตัวอะไรโอ้ยทำไมมันเยอะอย่างนี้โอ้ยยืดตุ้มอ้าวปึ๊บเพื่อนเพื่อนลุยก่อนแล้วกันนะเราขออยู่ห่างก่อนอุ้ยมาตีแล้วด้วยฮึบไม่แน่อู้ไม่ตายนี่แน่เกมนี้เอาเอาโดยรวมก็สนุกเว้ยแต่ว่าเวลาโจมตีมันจะค้างเว้ยไม่ใช่หอกเลยไม่ใช่อะไรหรอกเลยไม่เป็นนี่แน่ฮึบนี่แน่ฮึบอีอัดเลยอือตายซะแล้วก็อ่าฟูรุบปุ๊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 บถ้าอากาศมาเลย damage น้อยเว้ยรึบตีไงตายซะเฮ้ยจะเว้นระยะตีจะจะเว้นระยะตีเหรอโอ้สิบสามมีหมามาต้อนรับเลยแขกแขกต้อนรับเหรอปึ๊บตายซะหมาอ่าตีไงอุ้ยเออโอ้โดนลูกอึ๊บเออโดนลบโดนลบโดนลบตีเพื่อนเราจะตายอู้โอ้หลบก่อนหลบก่อนถ้าเพื่อนจะตายก็บอกด้วยจะได้ลุมมันโอ้นี่แน่นี่แน่เอฟก่อนฟืดเอาอากดอานี่มาผมตายนะเพื่อนเราเลือดเหลือน้อยแล้วขอฮิวก่อนฮึบต้องการฮิววึบฮึบเฮ้ยฮึบนี่เพื่อนโดนเพื่อนจะตายหรือเปล่าโอ้ไม่ตายโอ้ถึกซะด้วยนะอีเออไม่ตายอู้ดีโอ้ยนี่เออกอบลินกอบลินกอบลินนี่แน่ฮะเหลือตัวอะไรกันฮึตัวอะไรอ่ะคือตัวอะไรอีกตัวตัวอะไรฮะเก็บบักไว้นะบอสด้วยไงนู่นนี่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 จะได้สู้บอสยังไงเฮ้ยเดี๋ยวนะต่อไปบอสอ่ะบอสจริงด้วยบอสเรื่องอะไรอ่ะโอ้อ้าวแอดออกเกมด้วยเหรอเออเพื่อนมาเร็วมันคือบอสช่วยกันช่วยกันลุมมันไม่เลยบอบอสาบอสสล็อกอะไรสักอย่างอ้าวอึ้งทำไมนี่ไงโหมันโอดเอาเรื่องเฮ้ยโหดเอาเรื่องนั่นแหละเอ๊บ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 โหวิ่งหลบวิ่งหลบโหกอบลินมาเต็มเลยเฮ้ยบอสนี้โหดเพื่อนระวังเราเลือดเลือดน้อยแล้วเราอาเข้าหลุมไปแหละนี่เอาโอ้ย skill R มันกากจริงเว้ยคือไม่ได้เรื่องเลยกอบลินตายซะนี่เพื่อนเรามาช่วยแล้วกด E เลยปังโอ้ยกากเหลือเกินอุ้ยเจ็บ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 ทายแล้วโคตรเจ็บเลย โอ้เพื่อนเลือดเต็มนี่เพื่อนแต่โอ้ มาเต็มเลยมาเต็มเลย นี่แน่ เฮ้ยอึ๊บ รอดหมดหมด วุดวิด เฮ้ยเพื่อนโนอึ๊บคิวอาร์ด้วยเอาลืมเลย โอ้บอสได้เยอะอะ นี่แน่เว้ยเว้ย อีดิอืดอาเอา อุ้ยสวดจะตุยอุ้ยจะตุยอุ้ย ขอคิวเลือกก่อนนะเพื่อน เพื่อนจะตีไปก่อนแล้วกันเหมือนเพื่อนจะถึกมากเลยนะ วิ่งรอเลือดหิวก่อนวิ่งอ่าอ่าแล้วก็เข้าฮึบอ้าวฮึบอึบอึบอึบเดี๋ยวเคลียร์กอบลินให้ อย่าตายนะเพื่อนเรามีชีวิตเดียวปิ้วเฮ้ยโจมตีเลยอุ้ย อุ้ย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 โหใช้ได้นี่หว่าฮึบ ฮึบ ฮึบเพื่อนใจเย็นเพื่อนขวดเฮ้ย เฮ้ยเพื่อนมันเดินมาแล้วฮึบกระทืบเท้ากระทืบเท้าลกมาอะไรตอนนี้เนี่ยโอ้ย ออกก่อน oh no เพื่อน oh no เพื่อน oh no เพื่อนกำลังจะตาย เพื่อนตายแล้วโอ้โอ้เพื่อนเกิดใหม่โอ้ถ้าเกิดใหม่เร็วอย่างเงี้ยไม่ต้องกลัวตายเลยดิตบไปเลยไม่ต้องสนใจ เพราะว่าตอนนี้ไม่ใช่แค่เราจะตุยโอ้ยเวลาจะหมดโอ้ ใครก็ได้ช่วยตีหน่อยอึบ อึบตีหน่อยตีหน่อย ตายไม่เป็นไรเว้ยตีหน่อย ตีหน่อย ตีตายซะ เรียบร้อย เราผ่านมาเพื่อน yes เออ dungeon เคลียร์สักทีโอ้ อ่าของที่หน่อยหุย uncommon ว้าวว้าว อ้าวเฮ้ย เลเวลขึ้นเลยโอ้โอ้โอ้เลเวลเก้าเลย กูล็อบบี้เลย อ้าวเพื่อน เพื่อนไปแล้วใช่ไหม เอ่อเพื่อจะจะ กลับหรือว่าอะไรเงี้ยเดี๋ยวเล่นสักสองสามรอบพอเกมนี้มันใช้เวลาค่อนข้างที่นานเว้ย ถ้าเกิดเล่นไม่กี่คนนะ เฮ้ย เขามีสัตว์เลี้ยงกันด้วยแล้วผมก็ไม่รู้สัตว์เลี้ยงซื้อตรงไหนอะ อันนี้ item bank สัตว์เลี้ยง ซื้อตรงไหน อ๋อเพชรเด็ก เดี๋ยวเขาหมายเป็นสัตว์ประหลาด ตรงนี้เท้าเหรอ เอาไปเลย อย่าสัตว์เลี้ยงโอ้ตัวอะไรเนี่ย ได้สัตว์เลี้ยง ปึ๊บ อันนี้ดีที่สุด หมาป่าเดียวดาย แล้วก็ดูที่เมนูจะมีนี่เคลียร์โอ้สองอันแล้ว อันนี้จะพูดไม่เยอะนะครับผมเพราะว่า เออเดี๋ยวเออขอออกก่อนนะเพื่อน ออกแล้ว เพราะที่ผมต้องออกเพราะผมจะมาเปลี่ยนอุปกรณ์ไว้เขายังไม่ได้เปลี่ยนเลย อันนี้ damage หนึ่งร้อยสิบหก ปึ๊บ เปลี่ยนเลย ชุดเกราะ หืม ดีเลยนี่ นี่เนี่ย ส่วน skill เหรอ อยากเปลี่ยน skill อยู่นะ มันต้องใช้อะไรอ่ะ เดี๋ยวดูก่อนว่า buy skill ตัวนั้นไง เดินไปซื้อเลย เอ้ย sprint ไปซื้อเลย ปึ๊บ นี่เนี่ย ลอง เปิดสักสามอันดู นี่เนี่ย ปึ๊ด ขอแบบขอ skill ใหม่พอ โอ้ แร เฮ้ย เฮ้ย ซ้ำหรือเปล่า โอ้ย skill ซ้ำหมูอ่ะ โอ้ Keep playing to unlock it and get up more awesome loot อันนี้คือ skill เอานี้ ออกซะ ใส่เข้ามา นี่เนี่ย ก็ออกไป แล้วใช้อันเดิมแต่เลเวลหกปึ๊บ นี่เนี่ย เออ ได้แล้ว นี่แหละทีมที่ดีสุด แล้วเดี๋ยวเราไปลงอีกรอบกัน ฮึบ สร้างห้องก่อน ฮึบ ฮึบ คราวนี้เอา hard เอา normal เหมือนเดิมเว้ย แต่คราวนี้เอาสี่คนพอ คนรีบเข้ามาเร็ว สองคนไม่เอา เอาสามได้ไหม โอ้ ลีกเลย เอ้ย ขออีกรอบนะเพื่อน โทษที ใครอีกไหม มีสามคนเบคอนหมดเลย อืม ไม่มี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 เนี่ยเลย โอ้ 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 ห้าคน โอ้ โอเค นะ ฮ่าฮ่าหมดเหรอเมื่อกี้ เอ้ย กดผิดหรือเปล่า hard mode ใช่ไหม อย่าบอกนะว่า โอ้ โอ้ no โอ้ no โอ้ no เราเอา hard mode ทำไม หรือว่า medium ไม่รู้ โอ้ชัดเลย hard mode hard mode ทำไมผมรู้สึกว่าผมเลือก easy ใช่เหรอ กด R เลย เออ โอ้ โอ้ย โอ้ย เจ็บ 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 ปิ้ว โอ้ skill โอ้ skill ไม่ลังการ และกากด้วย มันโดนโดนตามติด โดนตามติด เอ้ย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 โดนตามติด อีอัดเลย ปิ้ว โอ้ ไม่เจ็บ มันไม่เจ็บ อุ้ย อ่าเลย เออ โอ้ skill นึกดีก่อน เราขอยืนพักก่อน พักหายใจก่อน เออเดี๋ยวครับ ช่วยหน่อย นะ อ้าว ปึ๊บ เนี่ยดูเลเวลสิบเว้ยเราเลเวลแค่เก้าเว้ย แล้วก็เอาไปอยู่ เพิ่งเล่น เพิ่งเล่นไม่นานเลย โอ้ โอ้ อู้ โอ้ ฮึบ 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 มันยากด้วยแหละ ผ่านไปหนึ่งนาทีแล้วอ่ะ นี่ไง ตีอะไรของแกวะไอหมา เออ อึบ อึบ อึบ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  อีเลย ตูม หืมตัวอะไร อ้าวเหลือตรงนี้ไม่เห็นได้ไง พื้ตีเลยโอ้ถึกจัดถึกจัด เรียบร้อย ตรงเปิดประตูสู่เออเออ มีแขกมาต้อนรับตั้งแต่เริ่มมาดีจัง จุ๋ย อึบเฮ้ยอึบ อึบอึบ ให้ก๊อบลิงก็ damage เป็นร้อยแล้ว เดี๋ยวว่ายี่สิบเธอยังอยู่เปล่า ถ้าไม่อยู่นี่ตายเลยไหมเว้ย มันยากนะ เฮ้ยอย่าเอาเหมือนคนที่แล้วดิไอ้นี่โอ้คนคนที่แล้วเลยชอบค้างโอเคมาแล้วมาแล้วโอ้เหมือนเหมือนเป๊ะ นึกว่ามาเปลี่ยน skin อือ คราวนี้จะเล่นจบไหมไม่รู้แต่ก็ไม่น่าจะจบอ๋ออ้าว มันดูมันดูง่ายแต่จริงยากมากเออีเลยอาเลยอืดโอ้ damage โอ้ damage ศูนย์มันคือศูนย์ มันลุมมันลุมมันจะลุมจะลุมกันทำไมตีเลยปิว โอ้ไม่ไม่โดนหรือเปล่า ลุมเลยลุมตีเลยลุมตีเลยอาเลยอาเลยอ่ะตีไม่โดน แต่จริงเกมนี้ท่าเท่เว้ย แล้วก็น่าจะมีอัปเดตอยู่เออเออ อุ้ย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  สายจุกเว้ยสายจุกสายจุกเว้ย สายจุกรอสู้ไปหาเพื่อนจุกเว้ยจุก จุกเว้ยจุกจุก จุกกด skill รัวๆวิ่ง มันเล่นยากจริงๆนะขออันนี้แค่บอสด่านเดียวพอเพราะมันนาน ตายซะ เฮ้ยอือ โอ้มีเป็นกองเลย เราจะให้เพื่อนแบกเดียวไม่ได้เราจะต้องแบกเพื่อนด้วยแต่ดูสภาพคงแบกไม่ได้ เพราะเราก็น่าจะถ่วงเอาเลยอยู่แล้วอึ๊บ ไม่ถ่วงหรอกเลเวลเก้าปึ๊บนี่แน่ อยากไปด่านต่อไปอีกสองตัว อันนั้นหนึ่ง เพื่อนนั้นเหมือนเราช่วยนี่ตีเลย ฟาดเลยโอ้จะตายโอ้ฟาดเลย สัตว์เลี้ยงโอ้สัตว์เลี้ยงตายดอกเดียวคิดดูดิ ดีมากอ่ะโอ้สัตว์เลี้ยงคือแบบระดับ เอส เอส อาร์ เลยปุ๋ง ไม่โดนอีกแล้วเออ ท่านี้มีการมีโอกาสไม่โดนสูงมากเลยเว้ยเพราะมันตีช้า หรือว่าตีหรือตีกาก็ไม่รู้ โอ้เวลาติดลบติดโอ้จะตายเวียน ขอหิวเลือดก่อนนะอย่าให้มีใครมายุ่ง แต่ละหิวเลือดแล้วนาเราหายไปไหนเนี่ยเฮ้ย เหลือกี่คนในตอนนี้ ห้าคนเลย โอ้ยบอสอีกแล้วว้ามือนุ้ย ผมไม่ไหวอะเพื่อนใครจะสู้สู้นะไปแล้ว วิ่งแล้ว เดี๋ยวอีช่วยเดี๋ยวช่วยพวกหมาป่าไอ้พวกหมาเนี่ยอันนี้เดี๋ยวช่วย ปึ๊บแต่ช่วยตัวนั้นไม่ไหวเว้ย แค่ตัวนี้ก็จะตุยละโอ้ ไอ้แน่อ้าวตายเรียบร้อย อุ้ย โอ้บอสโอ้ การโจมตีเท่จัด เอออะไรโอ้ลงเลยตอนนี้เนี่ยโอ้ย สมควรเก้าคน no no อย่าเขาลองเออตูม ดึงพลังที่มีทั้งหมดออกมาโอ้มาอีกแล้ว จะตายแล้วเนี่ย อ่าอัดเลย ปึ๊บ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  เอ๊ะ เดินไปกดอีกระทืบไม่ damage ดาบม่วงมันก็แรงนะทำไมมันดูกากจังเลย โลกัน มันก็ตบบอสนี่แน่ตายซะ อุ้ยอุ้ย โอ้ ถ้าไปต่อไม่น่าไหวเว้ยเพราะว่า เออก็จะเลิกคลิปแล้วด้วยงั้นก็วันนี้ก็มีแค่นี้นะครับบ๊ายบายเอาหน้าดิ